ตอนนี้นะครับผมจะใช้ยางวงเส้นนี้นะครับ ยิงไก่นะครับนู่นนะครับ ไก่อยู่นู่นนะครับ ตาย ล่วงดอกนึงครับ ตายแล้วครับ โอ้โหไก่ป่านะครับ ไก่ป่านะครับ ดูยางวงครับ ยังมัดคออยู่เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปย่างกินกันครับ ตอนนี้นะครับ หาฟืนก่อนครับ วิธีการหาฟืนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนไก่ที่ผมใช้ยางวงยิงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอนขนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาลนไฟนะครับ กับ น้าชายผมนะครับไก่เป็นน้องผมนะครับ ไก่อ่อนครับ ตัวนี้นะครับเป็นไก่ป่าแท้นะครับ ไก่ป่าแท้ๆเลยครับ อยู่ในป่านะครับ ป่าช้านะครับ ป่าหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ลนขนมันนะครับ ให้มัน หายไปหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ถึงขั้นตอนการปิ้งแล้วนะครับ ไก่ป่าของเราก็จะสุกหรือเปล่านะครับ รอติดตามชมนะครับ นี่นะครับ ก็ปิ้งมาได้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็จะพร้อมกินแล้วนะครับกำลังจะสุกนะครับ อีกประมาณ 10 นาทีก็ได้กินแล้วครับ ติดตามชมกันต่อครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ที่เราจะปิ้งไก่กันนะครับ ก็เกิดฝนตกนะครับ ก็เลยหนีกลับบ้านกันหมดนะครับ ไก่นี่แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ